หลุดภาพ HUAWEI P50 จะมาพร้อมกับหน้าจอแบนราบและโมดูลกล้องขนาดยักษ์เหมือนกับรุ่น Pro OnePlus ยืนยันปีนี้จะไม่ส่งโทรศัพท์มือถือให้ DXOMARK ทดสอบ คาดว่าอาจเป็นเพราะว่าช่วงหลังๆนี้เนี่ยให้คะแนนไม่ค่อย make sense Xiaomi รอดโทษแบนหลังศาลไม่อนุมัติชี้เหตุผลว่ากระทรวงพาณิชย์สหรัฐยังไม่ดีพอ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีกันเป็นประจำทุกๆวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ถึงแม้จะอัปเดตข่าวสารในช่วงเช้า แต่สำหรับใครที่ดูในช่วงเวลาอื่นก็สามารถรับชมได้ตามปกติเลยนะครับ แต่ก่อนรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราเพิ่งจะเห็นภาพ render ของ HUAWEI P50 Pro มา1รอบแล้ว ล่าสุดก็มีภาพ render ของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นน้องอย่าง HUAWEI P50 ธรรมดาบ้าง โดยคราวนี้จะมาพร้อมกับดีไซน์หน้าจอแบนราบ บางเฉียบด้วยนะครับในเรื่องของขอบ แล้วก็จะมีโมดูลกล้องที่มีขนาดใหญ่เตะตามากๆเลย อ้างอิงภาพ render จะเห็นได้ว่าตัว HUAWEI P50 Series ส่วนของหน้าจอเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ประมาณ 6.3 นิ้ว เจาะรูวางกล้องหน้าไว้ตรงกลางด้านบนของหน้าจอครับ ตัวหน้าจอแบนราบไม่มีโค้งเคิ้งแต่อย่างใดนะครับ เหมือนกับรุ่น Pro แต่ยังคงมีหน้าจอที่ตัวขอบเนี่ยที่บางทั้ง 4 ด้านเลย เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่หน้าจอแบบเต็มๆนะครับ ในเรื่องของสแกนลายนิ้วมือก็สแกนได้ที่บริเวณด้านหน้าจอได้เลย พลิกกลับมาที่ด้านหลังของตัวเครื่องจะเห็นโมดูลของกล้องที่มีขนาดใหญ่แบบใหญ่ค่อนข้างมากนะครับ คล้ายๆกับรุ่น Pro ที่เปิดภาพ render ออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งลือกันว่าเซ็นเซอร์ที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นของ Sony IMX 800 ที่มีขนาดใหญ่ถึง 1 นิ้ว และจะมีลำโพงสเตอริโอคู่นะครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วย นอกจากภาพ render ที่กล่าวมาแล้วก่อนหน้านี้มีข่าวลือในเรื่องของสเปค ไม่ว่าจะเป็นตัวชิปเซตจะใช้เป็น Kirin 9000 มาพร้อมกับ Harmony OS เป็นรุ่นแรกๆด้วย โดยมีรายงานว่าเราน่าจะได้เห็นการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ HUAWEI P50 Series ภายในเดือนหน้าเดือนเมษายนนี้ครับก็สำหรับแฟนๆ Huawei ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ด้วยเลนส์ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้อาจจะได้ภาพที่มีความชัดแล้วก็ความสวยงามมากขึ้นแน่นอน มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ หลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อน OnePlus เพิ่งจะออกมา confirm ว่าพวกเขาเนี่ยจะจับมือกับ Hasselblad นะครับแบรนด์กล้องสัญชาติสวีเดน หวังว่าจะพัฒนาประสิทธิภาพกล้องถ่ายรูปของตัวเองให้เท่าเทียมกับโทรศัพท์มือถือเรือธงของแบรนด์ต่างๆที่เป็นคู่แข่งครับทำให้หลายๆคนเนี่ยรอดูคะแนน DXOMARK ว่าตัวกล้องรุ่นท็อปของตัว OnePlus เนี่ยจะทำคะแนนได้สูงขนาดไหนนะครับแต่ล่าสุดทาง CEO ของ OnePlus ก็ออกมาให้ข่าวปีนี้พวกเขาจะไม่ส่งโทรศัพท์มือถือให้กับ DXOMARK ทดสอบเหมือนกับปีก่อนๆครับ CEO และหนึ่งในผู้ก่อตั้ง OnePlus ได้มีการเปิดเผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ว่าปีนี้ OnePlus จะไม่ส่งโทรศัพท์มือถือให้ทางทีม DXOMARK ทดสอบ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเขาไม่ได้ให้เหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะไม่ส่งสมาร์ทโฟนไป เพราะปกติแล้ว OnePlus มักจะส่งให้กับทีม DxOMark ทดสอบอยู่ตลอด บางปีผลคะแนนระหว่างงานเปิดตัวด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ก็หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะครับว่าสาเหตุที่ OnePlus เลือกที่จะไม่ส่งโทรศัพท์มือถือให้ DxOMark นั้น ก็น่าจะมาจากหลาย ๆ ช่วงนะครับที่พักหลัง ๆ เนี่ยเว็บไซต์ดังกล่าวมีเกณฑ์การให้คะแนนที่ไม่ค่อยจะ make sense หรือสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนรีวิว Galaxy S21 Ultra ตอนนั้นเสียงชาวเน็ตฝั่ง IT ก็ไม่เห็นด้วยกับ DxOMark เป็นอย่างมากด้วยนะครับ และแน่นอนว่าทาง OnePlus ก็ไม่ส่ง OnePlus 9 Series ไปให้ DxOMark ทดสอบประสิทธิภาพในเรื่องของเสียงและหน้าจอด้วยเช่นเดียวกัน โดย OnePlus 9 Series มีคิวจะเปิดตัวในวันที่ 23 มีนาคมนี้ เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ตรงกับเวลาบ้านเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมีอะไรน่าสนใจมากขึ้นไหมนะครับ มาต่อที่ข่าวสุดท้ายครับ หลังจากที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้ออกมาเฉลยว่าสาเหตุที่แบนเสี่ยวหมี่ห้ามไม่ให้นักลงทุนอเมริกันนำเม็ดเงินไปลงทุนในบริษัทจีนดังกล่าว ก็เพราะว่าผู้ก่อตั้งเสี่ยวหมี่ได้รับรางวัลจากกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศจีนทำให้สหรัฐคิดว่าเสี่ยวหมี่ตอนนี้มีส่วนได้ส่วนเสียกับพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเป็นแน่ แต่ล่าสุดเหมือนกับว่าการแบนดังกล่าวจะโดนกีดกันซะแล้วนะครับ ผู้พิพากษาของศาลประจำกรุงวอชิงตันได้กล่าวถึงเหตุผลที่กระทรวงพาณิชย์ยื่นต่อพวกเขาในกรณีแบนเสี่ยวหมี่ห้ามนักลงทุนและบริษัทสัญชาติอเมริกันลงทุนกับเสี่ยวหมี่เป็นเหตุผลที่ยังไม่มีมูลมากพอและฟังไม่ขึ้น พร้อมกับคำสั่งในกระทรวงนำชื่อด้วยเสี่ยวหมี่ออกมาจากบัญชีดำโดยทันทีนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวมาชี้แจงว่าความมุ่งหวังในการพัฒนาโครงข่าย 5G และระบบต่างๆ อย่างระบบ AI ของเสี่ยวมี่บวกกับเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผู้ก่อตั้งเสี่ยวมี่ก็ได้รับรางวัลจากรัฐบาลจีนทำให้ทางกระทรวงเนี่ยมองว่าบริษัทสัญชาติจีนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทัพจีน และอาจจะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติได้ แต่สุดท้ายศาลก็ยกฟ้องนะครับ ก็รอดตัวไปนะครับสำหรับแฟนๆเสี่ยวมี่และบริษัทเสี่ยวมี่ด้วยนะครับ และนี่นะครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วครั้งนี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย